นาน
เดี๋ยว ลืมเปลี่ยนปิง เอาเปลี่ยนเลยดีกว่า เอามาต้นแม่งแดงกวนมา
เอาทำไมมันแดงอ่ะ
เออช่างมันเถอะสิงคโปร์แหละ
เดือดจ้า
มันต้องเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
เดือดจ้า
มันมันต้องใช้โตเกียวนะปิงต่ำอ่ะ
ขอมาต้นแดงหมดทุกอันอะเน็ตโทรศัพท์อะ
มดแม่งก็หาที่อยู่วะ
แป๊บหนึ่ง
อืม มดแม่งเยอะจังวะ เอาอะไรมาจัดการได้เนี่ย
Match found.
แมปเดิมเหรอหมอ
Just take a seat. I got this.
เวลามี support ก็เอาตัวที่ฮิวตัวเองได้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะแฟดใส่พวกมึงนี่
ก็ภาษามันแรงอะครับ
ไม่ไม่กูดูอันนี้อยู่
มันทำกันยังไงอะฮะไม่เข้าใจกันจริงๆเลยเพราะพับบัญเช่าไม่เว้นเลย มันมาสรรหาแต่หี
Shall we see who claps quicker? No harm in a little competition.
ดูมันจบเกมเริ่มซะละ
ไฟว่า ด่านเก่าปะ
เนี่ยกูทำภารกิจปืนมาได้นะ
เรียกนี่หากคิดถึงมหาคีมองให้
อืมบักคุยเลยแกนะ ตั้งแต่ต้นแล้วมันเปิดไหมอย่างมูต้นต้นอย่างต้นเศษเศษอย่างมู
สู้ สู้ สู้เขามาเปะแล้วด่าทีมวะโคตรเท่
บนอย่างมูแต่เจ้าอะโอ้เขาปิดไมค์กันตั้งเกมสองเกมสามแล้วฮะนี่อู้จริงๆว่ะ ฮะกับค้าใจตั้งแต่ต้นแล้วไอ้อย่างต้นต้นเศษ
มึงมึงไม่ด่าเพื่อนมึงหน่อยเลย <coughs> เพื่อนมันกับจะได้เล่นโหดมาด่ามูโห
ข้างบนเนอะข้างบนเนอะ
แตก แตกนี่สอยพี่สอย
บนบน ว่างมันได้เลยเว้ย
ชิวชิวนิ่มๆต้นโอ้ยหน่อยดู
โดนเก็บศพ
เช้า ขวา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  ขวาขวา
หน้าหน้าหน้าฐานนี่
พูดไปขวา
One enemy remaining.
สวยเอ้ายิงตีโดนหัว what the fuck หมดต้น ที่ยิงตีไปโดนหัวด้วยดิ
ก็ปิงมันขึ้น
ขวามือขวามือน่ะ
อืม
ปิงมันขึ้น เฮ้ย ระเบิดแล้วเฮ้ย
จะระเบิดแล้วสัหนีเนี่ย
มาตัด ปาตันปาตันตาย
อืม ไม่ได้จะไปกู้อยู่
มาหานี่ยังเข้าไปอยู่เนี่ย
มันเหงา
Dancing! You ready to go, Lindo?
ไปเจอคนไทยมันเลยขี้คานด่า
โอ้ เนี่ยฮะ
เมื่อกี้พวกไปสายบุกใช่ไหมเมื่อกี้
เออ ฮะคาใจตั้งแต่ต้นเกมแล้วเรียกต้นอย่างมั่ว แล้วฮะก็เลยถามมันเพราะ
ต้นรถไป
เออ
เลย
แล้วอีกคนมันเปิดมาฮะเลยถามมันว่าบาฮามันมาตัวคิงไงอ่ะ
เงียบ
Okay.
โอ้ยเชี่ยอยู่โคตรไกลเลย
ลืมไปคำจะได้เล่นแรดอยู่อะ
Reloading.
อยากให้เล่นแรดจะมันกว่านี้
Sight.
Blinding!
Enemy spotted.
Hey. The angel's dead. Careful now.
โอ้สัตว์มาหลังโอ้มึงโดน
Last player standing.
หน้า
ลูกซองแม่นหัวยัง วะ
Down A.
ฟังฟังฐานนะติ
เออฝั่งฐานพวกกูคน
ฟังฐาน
สองคนเลย
ฟังฐานฟังฐาน
One enemy remaining.
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหลั่นหัว
ลูกศิษย์บักกี้ส่งพลังอะรู้จักป่ะ
I'm gonna run my fist through that omen's face. Can you even punch a ghost? Who cares? I'm doing it.
ผมวางดิ หาสายเก็บศพยังเดียว
มันจะได้ตันว้างอะมันจะตายก่อนว้างเนี่ยเข้าก็ยากแล้วเว้ย
ต้องมีคนลักวางไง อาจจะไปเป็นสายเก็บศพเลยถ้าเล่นแรกนะครับพุ่งไปยิงหลังได้เนี่ย <coughs> มาตันเรียกสกรรม เจอไว้แล้ว
Shake them up.
<coughs> เดี๋ยวเนี่ยถ้าคลิปดีออนแอร์ไปมาครีมพอเดี๋ยวครีมหนักให้หัวคนเดียวเนี่ย มาฟุกดาคนเนี่ย
โอ้บ้านี่เหรอโอ้กว่าคลิปจะลงเดือนพฤศจิกายนก่อน เหมือนอยู่เหมือนอยู่คลิปกว่าจะออนแอร์เนี่ย
Blasting!
Cutting the
โอ้บตี
Spike down A.
โอ้โอ้ เต็มค้างพอ โอ้เกมเล็ก
เอ้ย โอ้ยเครื่องเครื่องเครื่องจะหลายหมื่นมาแลกอย่างเงี้ยนี่
โอ้ไอ้ซัด What the fuck เอฟ พี เอสของคุณต่ำเคลียร์ขายมีปัญหา
Last player standing.
<laughs> ขึ้นเต็มหน้าจอฮะพ่อ
อืม ที ที
Anyone have any splints? I may have
คอมกูแหลกเฉยเลยตะกี้ป่อแทนที่จะได้
your fingers.
หาโดนยิงแน่เลยตะกี้ โดนยิงนาทีเลย
ได้ออกจากการแข่งขันแล้วจะไม่เกิดขึ้นใหม่ในรอบนี้อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็อี
ตีมัน เอ เอฟ เค ว่ามันก็ ใคร เอ เอฟ เค มันก็จะไม่มาไอเนี้ย
หามาได้ เอ เค มาดิว่าไปเลยกล่าวหาหามา
ใคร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 อ๋อปะปะตัวแรกอะตัวตัวนั้นอะที่มันพุ่งอะ
แบบมันขึ้นมา
เจ็ด เมื่อกี้เนี่ยจะได้หมดนะนี่มาข้างอยู่ป่อขี้เงินเนี่ย โดดไปเอาจัดที่
Concussing.
Enemy spotted A.
Clearing out. Flash out.
โอ้ยเห็นหน่อยเดียว
Dead.
ลุ่ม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 ตัว
Reloading.
ยิงเตยิงว่าพวกกำแพงเป็นหูหมดอะ
เออมันลบไป
โอ้มาหลังไอ้เหี้ย
อยู่ตัวอยู่ตัวเก่าเลย
มาหลังมาฐานกู
Last player
โอ้ย
บนอาหันนากา
standing.
เออเฮ้ยมันอยู่บนมันแหละ
แรงจะตกแล้วแผนออฟที่ตกกันมา
เอาไปสองรอบถึงจะตก <laughs> ใจขึ้นเลยใจขึ้นเลยไม่ตกแม่งตกรัวๆเลยวะ
ว่าจะขึ้นเรือตอนแรกป่ะตกรัวๆเลยเนี่ย
They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off.
นายฟัง
Reloading. Reloading. No prisoners.
Reloading.
มีคนปีนขึ้นมา
Spike down B.
Got the spike.
Still in sight. The hunt begins. Still in sight.
เคลียร์ได้เคลียร์
They will cower. Many enemies.
ยิงโดนหัวดาบว่ะ
Flash out. Blasting. Stealing sight.
เฮ้ยระเบิดเอาระเบิดระเบิดอยู่อยู่ที่กูนี่หว่า
โอ้หัวแตก ระวังล่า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 งนี่ล่างนี่ มาล่าง
Last player standing.
โอ้ยสัตว์ไม่แตกอะไร วะ
Spike down B.
เรียบร้อย ยับเลยยับ
น่าจะล่วงกันยาวๆเลยเว้ย
ยับเลยยับ
None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate that?
หมดเอาบักกี้ไปจำ
Crush them.
แต่ที่หาได้เลือดหาชนะมือนั่นนี่
เอาหัวเลยว่ะ
โอ้โหสแนปพันมาหลัง มาหลังมาหลังกูคนหนึ่งนะ
Spike down A.
ระวังเด้อมาหลังมาหลังกูคนหนึ่ง
Enemy spotted mid.
Last player standing.
ป่าท่อ
เล็งหัวไปเลยสัส
They think they're so secure.
แบกคนเดียวไปไว้ฉันก็มันจะตาย
Embarrassing.
ต้นฟันถึงก็ต้น คนถือปืนนะ
Blinding!
มาฟูเอฟเคมแล้ว
มาได้ เอฟ เค ใจเย็นนะเขาจ้าหน่อย
Cutting their
Come on, let's go!
Cutting their vision.
ป้าโทษเต็มฐานป่ะ
Flash out!
Last player standing.
เออ
Careful now.
คุณเลย
Spike down A.
เออไปเลยเฮียกู
Sorry, bro.
มาหลังกูหนึ่งอะสไน
ยอมแพ้ปะ <laughs> เละเป็นขี้เลย
My burden never ends.
เอายอมแต่ดาบป่ะ
จะยอมมาล่ะ
คนเดียวให้คนเดียวไม่ยอมครับ
เหลือ เหลือห้าที่ยังไม่ได้กดอ่ะจะยอมอ่ะ
พอยอมแต่ไม่ยอมแต่ได้เอา
เอ้ยเพราะเพราะเหลือห้าที่ยังไม่ได้กดอ่ะ
มึงถามพี่อะไรดิ
ไม่ก็มึงตอบช้าสุดท้ายก็กดเนี่ย
ถามตะโคดก่อนนี่เลยโคตรเท่
<laughs> ก็เหลือห้ายังไม่ได้กดอ่ะ
ไปแล้วครับ เอ บี พี เหมือนเดิม คะแนนเพิ่มเติมคือไอรอนสาม